ນະ ຕັດອອກນຳບໍ່ ມັນຍາວ.
ໃຫ້ນາງເກັບຕະປູຊື່
ເກັບຕະປູຊື່ໆ ກວາດເຂົ້າໄປ. ຖ້າສົມມຸດກວາດໄປກວາດໄປຊິໄດ້ສາເຫັນເປັນກ້ອນຄຳໄດ້ເອົາບໍ່? ຮະ? ເອົາ ລະເທື່ອກວາດໄປກວາດໄປໂດນກ້ອນຄຳເຫຼືອງເຮີ ຊິບໍ່ເກັບເອົາບໍ່ຊະ? ພໍທານນີ້ດອກຕິ. ກວາດເຂົ້າໄປ ເກັບກ້ອນບລັອກກ້ອນຫຍັງອອກແລ້ວເນາະ ມັນຈັ່ງຊິກວາດໄດ້. ໂຕກະອອກແນ່ຖົງຢາງນະ ຂີ້ໝາບໍ່ຢູ່ຫັ້ນ?
ເງິນໃຜນີ້?
ຫື?
ເງິນໃຜນີ້?
ແມ່ນຫຍັງ?
ເງິນໃຜນີ້?
ເງິນ ໃສເງິນນະ?
ເອົາ
ເອົ້າ
ເງິນໃຜນີ້?
ເອົາເງິນໂຕແຫຼະ ໂຕເຮັດວຽກຢູ່ຫັ້ນ.
ນີ້ ບໍ່ ບໍ່ ຂ້ອຍເກັບໄດ້ນີ້.
ເບິ່ງດູຫາ
ເກັບເບິ່ງດູ.
ເງິນໃນລົດບໍ່ຈັກ. ເອົ້າ ເງິນໃຜມາເຫ່ຍຢູ່ນີ້? ເອົ້າ ເບິ່ງດູຫາ ໂຊກເຈົ້າຍັງຍື່ນໃຫ້ມີ ແມ່ຢືນຢູ່ນີ້ຄືບໍ່ເຫັນນີ້.
ເມື່ອກີ້ນີ້ລູກໄປຢູ່ ບໍ່ເຫັນ.
ເອີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ປ້າລຸງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມກັບຊ່ອງສາວບຸນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກສາວບຸນພົບເຈີແຕ່ສິ່ງບໍ່ດີ ມື້ນີ້ກະຂໍໃຫ້ພົບເຈີແຕ່ສິ່ງດີໆເນາະ. ມື້ນີ້ສາວບຸນກະມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາມື້ນີ້. ມື້ນີ້ສາວບຸນກະໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ມີແນວຊິໄປເຊີໄພທາງທອງໃສກັບນ້ຳຝົນມື້ນີ້. ຕິດຕາມມື້ນີ້ ດຽວຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ. ເພິ່ນກຳລັງກົບບານປະຕູຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກຳລັງກົບບານປະຕູຕອນນີ້ກໍໄດ້ ທາງປະຕູກໍກຳລັງສາບ. ມາພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນບັດນີ້ວ່າຫຍັງເປັນຫຍັງເນາະ. ໂອ້ ທາງທອງໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เฮ็ดหยังทองใสอะนะ ป้า ນັ່ງຄັກແທ້ອັນນີ້. ໂອ້ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ນັ່ງໃສ່ນັ່ງຄັກນັ່ງແນ່ດີດອກນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂທ້ ຄວັດໄປຄວັດໄປ ມີຈະບໍ່ຂຽດ ຄວັດຂຽດຊາຍແຕ່ເກົ່າເນາະ. ຫື? ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ທາງທອງໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເກົ່າແລ້ວ ຂຶ້ນໄປກວດພັດຢຽບລົງຄືເກົ່າ ມັນກໍແປຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນແມ່ຕູ້ຢູ່ໄຄດອກ ເຮັດແບບຊີ້. <laughs> ເອົາຕ້ອມຂຶ້ນໄວ້ ເພິ່ນຊິໄດ້ ຄືບໍ່ເອົາສ່ວນ ເອົາສ່ວນສຸຍເອົາ.
ນັ້ນໄວກວ່າ
ອັນນີ້ໄວກວ່າ.
ຕີຫົວເຈັບແອວໄດ້ ສ່ວນເຈັບແອວ
ສ່ວນໃຫ້ເຈັບແອວ ມີແອວໃຫ້ເຈັບຢູ່ບໍ່? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງທອງໃສ. ໂອ້ ທາງທອງໃສ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍ ໂອ້ໂທ້ ໂອ້ ໂອ້ ກອງນັ້ນບໍ່ໄດ້ນັ້ນອີກເນາະ. ໂອ້
ເຮັດແຕ່ເຫິງ
ພັດໄປ <coughs> ເມື່ອຍກໍເຊົາ ເມື່ອຍກໍພັກ ໜັກກໍປົງເນາະ. ໄຄດອກ ບໍ່ເມື່ອຍດອກ ເມຍຢູ່ໃກ້ ພໍມີກຳລັງໃຈນີ້. ເມຍນັ່ງໃຫ້ກຳລັງໃຈກໍບໍ່ເມື່ອຍແລ້ວເນາະ.
ຄົນເມຍມັນໄດ້ດິນບລັອກ
ດິນບລັອກ ຂົນໄປມ້ຽນລາວວ່າຍອດນະ
ໄປຢຽບມາແລ້ວກໍ
ໂອ້ ອ້າວ ເພິ່ນຕັດອອກນຳບໍ່ ມັນຍາວຫັ້ນນະ? ຕັດອອກນຳບໍ່ ມັນຍາວ? ຍາວແລ້ວຕັດອອກນຳຕິ.
เมื่อยก็นั่งพัก ผู้ไปซ่อมเมืองสร้างเพิ่นเฮ็ดไปช้างผู้อยู่ผู้ <coughs> เป็นหยังไงนี่ <laughs> คือเฮ็ดไอ้เฮะไอ้ฮะแท้นี่บ่แปลกอยู่เด้อนี่นั่งแย่งหน้าเมียเลยเฮ้เฮ้เพิ่นว่า
นั่งคลออยู่
ฮะ นั่งคักนั่งแน่ดิ ไป เบิ่งกัน เอาฟัดเข้าไป มันยังได้ตะปูวะน่ะ
เก็บ เก็บผู้นะเก็บผู้
นี่ต้อมเข้านี่
ให้นางเก็บตะปู
หืม
ให้นางเก็บตะปูซื้อ
เก็บตะปูซื่อๆ กวาดเข้าไป เอาตัวนี้คือบ่เขานี่พี่ เฮ็ดไปไปสิพ่ออัน เขียดหรือกบตัวบ่ใหญ่ก็สิเอาอีบ่ท้องใส่
บ่ก็เอาดอก
เป็นหยังบ่กล้าเอา
บ่กล้า
เอาแล้วเอาแนวกินเนาะ ถ้าสมมุติกวาดไปกวาดไปสิได้สาเห็นเป็นก้อนคำได้เอาบ่ ฮะ เอาแล้วเสือกกวาดไปกวาดไปรถก้อนคำเหลืองเฮ้อสิบ่เก็บเอาบ่ซะ
เก็บดอก
บ่เก็บอีกเอาแล้วเอาผลได้สิผลเสียควัดไปควัดไปเอาก้อนคำบ่นี่เรื่องแท้สิบ่เก็บเอาว่าซะ
เก็บแล้ว
มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> ฮะ เอาเว้าบ่ได้แล้วเนาะตั้งเทื่อควัดไปควัดไปเพราะว่า เรื่องเฮ้ออยู่มั้งญาติเฮา
แม่นแล้ว
ใส่ยังว่าให้มาถึงนี่
เอาแล้วเทื่อ ทั้งเทื่ออัน เพิ่นทานให้นี่แล้วควัดเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่บานประตูพี่น้องเอ้ย พี่มาเคลียร์ทั้งพี่แน่ทั้งใส่พี่
ถ้าให้ตอนนั้น
ฮะ
จะบอกอยู่ว่าต้องให้เปลี่ยนเหนื่อยตอนนั้นต้องมียังไงคือท่านให้ว่าเนี่ย
คันเฮ็ดเวียกเมื่อยนี่พ่อนี่สิมีแฮงบ่ซะ เอาแล้วเล่นคันเห็นเนาะ น่ะมาเก็บไปแน่บอกนี่ท้องพี่เก็บไปแน่ เก็บออกไปเดี๋ยวจังกวาดเข้ากองนี่
เห็นแล้วเจ้าบอกแล้วบอกเขาเด้อ
อย่ามาใกล้ๆแนวตากล้องเฮา กวาดไป
แต่ว่ามียังนั่นบ่ท่านเนาะมียังท่านที่ถ้ามันยังตอนนี้
พอทานเนี่ยดอกติ กวาดเข้าไป เก็บก้อนบล็อกก้อนหยังออกแล้วเนาะมันจังสิกวาดได้โตกะ ออกแน่ถุงยางนะ ขี่มาบ่อยู่ฮะ
ขึ้นไปนี่
หืม
ขึ้นไปนี่
มันหยัง
ขึ้นไปนี่
เงินใช้เงินน่ะ
เอาไป
เอา
ขึ้นไป
เอาเงินโตและโตเฮ็ดเวียกอยู่ฮะ
อยู่ไส
นี่
เงินบ่ตู้จักบ่
ไปไหม
จักแล้ว บ่ฮู้เนาะ
ถามพ่อสร้างดู บ่ยอด
ก็ยังอยู่นี่
บ่ยอด
เงินก็ยังอยู่
บ่ยอด โอ้ เอ้า สร้างว่าแท้บัดนี้บ่ตู้ ชวนขี้ดินผัดเห็นเงินเพิ่นว่า
มันคอย
ห่านมาเบิ่งแหน่เบิ่ง เอ้า
ไป
มาเบิ่งแม่พล โอ้อีหลีดอกอันนี้ ถามบ่ยอดด้วยฮะ ผลว่าเงินไผอ่ะ เงินไผเฮียนี่ว่ายอด ทั้งใช้กวาดไปกวาดมาเห็นเงินแน่
เงิน
ทั้งใช้กวาดกวาดมาเห็นเงินน่ะ เบิ่งนะแม่ท้องใช้นะ
นี่เหรอ
เออ
อ่ะเบิ่ง
บ่บ่บ่ขอเก็บได้ดิ
เบิ่งดูฮะ
เก็บเบิ่งดู
เงินในรถไปจัก เอ้าเงินไผมาเฮียอยู่นี่
ให้เมีย
เอ้าเบิ่งดูฮะโชคเจ้ายังยื่นให้เมียอยู่ เบิ่งดู เอ้า เงินช่างบ่จักน่ะท้องชัยคือตาดีแท้แม่ยืนอยู่นี่คือบ่เห็นนี่
เมื่อกี้นี่ลูกไปอยู่ก็บ่เห็น
เออ ไปบาดนี้
เจ้าเห็น คอยก็บ่กล้า
โอ้ปันกันเด้อค่ะก็เห็นนำ
เออบ่เอาบ่น่ะ ท้องชัยบ่กล้าเอาเด้บัดนี้
บ่ฮู้ว่าเงินไผก็บ่กล้าเอาแล้วเนาะ เจ้าบ่กล้าเอาเจ้าของ
เอา
ให้แม่บุญเอาไว้ก็ได้เทื่อ
ให้แม่เอาไว้ เอ้า
เห็นเจ้าของเพิ่นถามเบิ่งภาษา
<laughs> มีรูปไผอยู่หาเป่ายอดรูปเจ้ามีบ่
มีรูป ทางที่ช้อนบ่
อ้าวนั่นขึ้นเลย
เอ้าบัดสร้างว่าถึงเงินไผมาเฮียอยู่นี่ บ่ได้
บ่เห็น
ทองชัยคือตารัก
ใส่ลักเงินเมียแล้วมาเสื่องไว้นั่นบ่
ลักเงินเมียมาเสี่ยงมาจักติ
ถ้าเมียเสียเมียมาเห็นมันนี่แล้ว
เฮ้อ
ก็เลยบ่กล้าเอา
เมียเห็นหลายคนติ บ่ตายช่างเป็นแท้นี่ทองชัยก็บ่กล้าเอาแล้วบ่แม่นของเรา
เห็นแล้วจ้ะ
ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນເນາະ ຂ້ອຍກໍ
ມາ แม่สิเป็นผู้เอามา เท่าใดอันนี้
ห้า
500,000 โอ้ย ตาย เงินข่อยอันนี้ บ่ยอดได้ใบไปนี่แล้ว ของข่อยเหี่ยเช้านี่ โอ้ พ่อข่อยยังหาสิเติมน้ำมัน มันมาหล่นอยู่พี้อันนี้ โอ้ย ช่างเป็นแท้อันนี้
ເອົາ ໃຫ້ຄ່າຂະໜົມເລີຍ
เนาะ เอาไว้เติมน้ำมันมื้ออื่นกัน เออ ต้องใช้บ่กล้าเอา แม่เอาแล้วแม่นี่ เอา มันยังอีก คู่นี้ก็ได้ มันยัง
เอ้า ຍົກກະດິນນີ້ ມັນເຫັນເງິນຢູ່ນີ້.
เอ้า มันยังเฮือนน้ำฝนคือไปแต่มีแต่เงินแต่คำแท้อันนี้ บ่แม่นสิบ่ เงินไผอันนี้คือมาเหี่ยอยู่แบบนี้อันนี้
ต้องใส่
ตาย เงินไผมาเหี่ยอยู่นี่ ละมาบ่
แตวมาอยู่
เช้านี้ แม่นบ่ ทองชัย ทองชัยลักเงินเมียมาเชื่อง ทองชัยก็ว่าบ่แม่นว่าซั่น เงินพ่อช่างพุ้นบ่ ลาวมาใช่บ่ เบิ่งดูหาบ่ยอด ฝนบ่กล้าจับบาดนี้ เท่าใดโตนี้
คือแบ่งเป็น
ได้ก็ได้บ่ ก็ได้บ่ ตัวนี้นะ ให้ก็ได้บ่ เบิ่งคำนี่นะ มีเจ็ดไป
มีเจ็ด สงสัยเด้อ เลขสิออกบัดนี้
เราจักเรารู้จักเนาะ
บ่ยอดลองใจน้ำฝนบ่
เงินข่อย ข่อยเชื่องไว้
โอ้ บ่ยอดเราคือฮู้ นับเบิ่งดูหาเงินไผนี่
ห้า หก เจ็ด ห้า ว่าเจ็ดเนาะ
เงินพ่อแอบ่ คือเงินพ่อรถบ่ เอ้า
เงินลุงข่อยบ่ได้
เออ
มีรูปลุงข่อยแม่นเด้อ
ลุงยังอะ
ลุงเกสร
ลุงข่อยได้
เอ้ย บาดนี้ของพ่อตู้บ่ มันมีเท่าใดหั่น ช่างว่าแท้ ไผเอานี่มาเนียบเมียนบัดนี้
คนนี้มี 700,000
เอาแม่ซะ เอาแม่จ้ะ บ่กล้าเอา
อ้ายพ่อก็ได้จี
อย่าบอกไผมาซะ แม่สิเป็นคนเอามา อย่าบอกไผเด้อพ่อตู้ เฮาเอาเด้อเงินนี่ อย่าบอกไผเด้อว่ายอดข่อยเอาเลย ข่อยเอาแล้ว อย่าบอกไผเด้อ
อย่าบอกไผ หันใจไว้
อย่าบอกไผเด้อ เงินนี่ข่อยเอาแล้วนี่ กองนี่ 500,000 กองนี่ 700,000 โอ้ โอ้ เจ้าบ่เอาเนาะ
มาซื้อเลขเมื่อคืนนี่นะ บ่ถืก
เอาโลดมื้อนี้ 70
โอ้ ละเอียดเนาะ
เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ จักแม่นเงินผู้ใดมาอยู่นี่
เราใช้ถืกเนาะ
ฮะ
เราใช้ถืกนะ
ป้า หมอทองชัยควัดขี้ดินควัดไปควัดมา หัวเขาหล่ออยู่ เงินพ่อช่างอันมานี่บ่เนาะ
นี่พอเงิน นี่พอทองแล้วมานี่
เอาพ่อทองบาดนี่ กินนี่พ่อเงิน เออ เอา กวาดขึ้น กวาดขึ้นซั่น นะพี่น้องเอ้ย อ่านป้าโธ่ เอ้าเฮ้ย ทองบ่จักบาทนี่
แท่ง
<laughs> ทองแท่งบาทนี่ เออ ไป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 ซะ ไปนั่งพักผ่อนอยู่พุ่นกันจักหน่อยไป
เลย
เดี๋ยวสิสอบถามได้เงินมันมาแต่ไสไปไสมาทางใดอันนี้ คือบ่ฮู้กกฮู้เหง้ามันอันนี้ ไปสืบก่อน แม่นไปสืบหาเจ้าของก่อน พี่ป้าโต
พวกมันอยู่นำใหม่
นั่นแม่เว้าอยู่บวกหลายแท้นี่ เบิ่งมาหาสืบหาเจ้าของเงินก่อน พี่โอ้โธ่คักคักคักใส่เลยเด้อวันนี้ ปักปักก็ได้ บ่ได้ปาดออกลายบ่ รถพอดีอันนั้นอยู่บ่ อันกบนี่บ่ได้ออกลายปานใดบ่
กบนะ ไม้นะ
ไม้นี่
กบ
เออ ก็เล็กน้อยเลยเนาะ ไปไปไป เบิ่งย่างมาซ่อมกัน เด้ กำลังเด้อพี่น้อง กำลังจะเอาใส่ นี่ทางเอ กำลังใส่บานประตู ไป เดี๋ยวไปสืบ ไปตามหาเจ้าของเงินก่อนบัดนี้ ไปตามหาเจ้าของเงินก่อนเด้อบ่าวยอด
โดย โดย
ไป เบิ่ง ให้น้ำฝนไปตามหาเจ้าของเงินอยู่ทางใดอันนี้ มาสิสืบถามนี่ มันไปจั่งใดมาจั่งใด เงินคำมันคือมาอยู่แบบนี้ เออ มานั่งอยู่พี้ นั่งลงใช้ฝนนะ ฝนมา มานั่งเบิ่ง เฮ็ดได้มันคือไปอยู่หั่นอันนี้ มันหยังคือเฮ็ดเฮกเฮกเฮก นี่เป็นหยังอันนี้ บ่ เป็นหยังก็ต้องใช้มันนี่ ฝันดีอยู่บ่คืนนี่ ฝันอยู่บ่แต่ละคืนน่ะ
บ่สู่ฝันหยัง
บ่ได้สู่ฝันหยัง
โดย
โอ้ นอนอย่างเดียว
ฝันตั้งแต่ช่วงแรกคือว่าตอนแรกหล่อเสียนะฝัน
ฝันได้ได
แต่ว่าหล่อเขาส่งอยู่แหละ ก็ฝันเลย
ตะกี้พู
โดย
คืนนี้บ่ได้ฝันหยัง
อ๋อ นี่ก็แบบนอนอยู่ไสก็บ่ค่อยฝันหยังเลย ยากใช่ไหมที่ได้ฝัน
ดีแล้วคนบ่ฝัน จั่งอายุยืนเพิ่นว่า
มีแต่เมียฝันตลอด
ฝันบ่
แนวฝันตลอดเนี่ย
บ่ เมื่อคืนนี่มันมีคนหลายคนแบบเพิ่นย่างวนเวียนวนเวียนแถวนี้ ก็เลยบ่ได้หลับ
คนมาแต่ไส
คนในบ้านนี่แหละ แบบเพิ่นอันนี้ แบบเมายาเมาหยังนี่แหละ
โอ้ ก็เลยบ่กล้านอน
แม่น เพราะว่าระแวงย้านเพิ่นเข้ามาเอานั่นอันนี้อยู่ในเฮือน เพราะว่าพอตู้เฮือนหลังนั้นเพิ่นก็ซ่อมอยู่ เพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่
ໂອ້ ແບບວ່າຄົນເຂົານັ້ນເມົາແລ້ວເຂົາມາເລາະແຫຼະແຖວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ກໍເລີຍບໍ່ກ້ານອນ. ທອງໃສນອນຢ່າງດຽວ ບໍ່ໄດ້ສົນນຳຫຍັງ.
ເປັນປຸງຫົວແຫຼະ ຄື
ໄດ້ຫຼັບແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະ ທອງໃສ.
ໃຫ້ເມຍຍາມ.
ບໍ່ກ້າ ບໍ່ໄດ້ຍາມລະ ແບບໄດ້ຍິນແບບລູກວ່າບໍ່ຄ່ອຍນອນຫຼັບຕັ້ງແຕ່ລໍເສຍພຸ້ນ ລູກກໍບໍ່ໄດ້ຫຼັບແບບປົກກະຕິ.
ແບບພິກ <laughs> ລະແວງເລີຍຕິ?
ລະແວງ ລະແວງໄປໝົດ ແມ່ນ ລະແວງໄປໝົດເລີຍ.
ລະແວງໄປເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍພະຍາຍາມຢາກຕື່ນຢູ່ດອກ ແຕ່ມັນໄດ້ຫຼັບແລ້ວ ເພື່ອແຈ້ງປຶບເລີຍ.
<laughs> ພະຍາຍາມຢາກຕື່ນ ຈົນມັນຕື່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ?
ແບບທີ່ກະບາງຊ່ວງກະຍັງບໍ່ຕື່ນ ມີບາງຕື່ນກະ
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມານັ່ງຢູ່ກ່ອນ ມາຖາມຫາເຈົ້າຂອງເງິນກ່ອນ ໃຜເປັນເຈົ້າຂອງເງິນນີ້ເນາະ ຊ່າງເປັນແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ ເອົາ ເບິ່ງ ຊິນັບເບິ່ງກ່ອນ. ສ້າງແນວນີ້ກໍມີເນາະ.
ເວົ້າເລື່ອງທອງ
ເວົ້າເລື່ອງທອງວ່າຄວັດໄປຄວັດໄປ ວ່າເງິນເຂົາຫຼໍ່ຢູ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ 500,000 ຊ່າງວ່າແທ້ ບັດນີ້ ຕົວນີ້ 700,000 ພຸ້ນວ່າ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 700,000 ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເງິນໃຜ ຊິເອົາຢູ່ ໃຫ້ນ້ຳຝົນເອົາຢູ່ບໍ່?
ກໍໃຫ້ແມ່ບຸນເກັບໄວ້ແຫຼະ.
ໃຫ້ແມ່ເກັບໄວ້ເຮັດຫຍັງນະ?
ເກັບໄວ້ແຫຼະ ຫາເທື່ອມີຄົນມາຖາມກໍເອົາໃຫ້ເພິ່ນ.
ແຕ່ແມ່ນສື່ສານໃຫ້ໄດ້ກິນ
ລັກເອົາໂລດເປັນຫຍັງ? ເອົ້າ ຈັກແມ່ນເງິນຜູ້ໃດເນາະ ມາປະມ້ຽນ ຈັກແມ່ນໃສ ຈັກແມ່ນເຮັດເຮຍ.
ຈັກວ່າເພິ່ນລັກເງິນເອົາມາປະໄວ້ຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຈັກ.
ມາໃຫ້ເຮົາເປັນໂທດພໍແຮງແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມັນໄປຊື້ແນວກິນແນວຫຍັງມາສື່ສານ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີເນາະ ທາງສະບູນຫຍອກນ້ອງເພິ່ນ ມີທາງຄຸນລຸງໃຈດີຝາກມາໃຫ້ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ຳຝົນແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ.
ວ່າຈັ່ງແປກ
ເອົາ
ແປກແຕ່ວ່າເລື່ອງເງິນທອງ ທອງນັ້ນນະ.
700,000 ເອົາ ອັນນີ້ໂຕ 500,000 ນີ້ ຄຸນລຸງໃຈດີເພິ່ນວ່າໃຫ້ທອງໃສໄວ້ຕິດຖົງ ຢາກຊື້ຫຍັງ ຊື້ຢາສູບຢາຫຍັງເດີລະເດີ. ໂດຍ ອັນນີ້ໃຫ້ທອງໃສເປັນເງິນຕິດຖົງເຈົ້າ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວທາງນ້ອງເພິ່ນຊິຈຳໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເຄີຍໃຫ້ເຈົ້າມາກ່ອນຢູ່ ລຸງຜູ້ນີ້ນະ ເພິ່ນເຄີຍຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ເຈົ້າ ເພິ່ນວ່າ ຈຳໄດ້ບໍ່?
ໂທລະສັບ
ມານຳບ່າວຕູນນະ.
ພໍ່ອັນນັ້ນບໍ່? ພໍ່ລາລາວອນບໍ່?
<laughs> ພໍ່ລຸງ ອັນເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຄີຍຊື້ອັນໂທລະສັບໃຫ້ເຈົ້າ ເພິ່ນເຄີຍຜ່ານມາທາງບ່າວຕູນ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ກະທາງ
ພໍ່ລຸງລຳພອນ ແລ້ວກະແມ່ປ້າຕິກ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າສາວບຸນເອີ່ຍຊື່ຜິດພາດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ທາງຄຸນລຸງເພິ່ນ ແລະຢາກໃຫ້ທາງ
ແມ່ຕິກກັບພໍ່ອຳພອນ.
ໂດຍ ເພິ່ນໃຫ້ເອີ້ນພໍ່ລຸງເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ພໍ່ລຸງອຳພອນກັບແມ່ປ້າຕິກ
ແມ່ປ້າຕິກ.
ເພິ່ນຝາກມາ ເພິ່ນໃຫ້ທາງເຈົ້ານີ້ 700,000 ໂດຍ ໃຫ້ທອງໃສ 500,000 ເພິ່ນຝາກມາມື້ເຊົ້ານີ້ 3,570,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ທອງໃສນະ 500,000 ໃຫ້ທາງນ້ຳຝົນ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ທາງສາວບຸນນຳ ໂດຍ ເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນເນາະ ກໍປະມານຢູ່ 2 ລ້ານປາຍ ເພິ່ນໃຫ້ສາວບຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ນ້ຳຝົນຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງຄຸນລຸງຄຸນປ້າເພິ່ນເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ນ້ຳຝົນຂອບຄຸນກ່ອນ.
ໂດຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທາງພໍ່ລຸງກັບແມ່ປ້າ ທີ່ໂອນເງິນມາໃຫ້ລູກ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ລຸງກັບແມ່ປ້າມີຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ໃຫ້ມີແຕ່ອາຍຸຂວັນໝັ້ນຍືນ ບໍ່ວ່າຈະເດີນທາງໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພເດີ. ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວຂອງປ້າກັບພໍ່ລຸງ ຈົ່ງມີແຕ່ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສາທຸ.
ໂດຍ ທອງໃສເດ້ລູກ ອວຍພອນໃຫ້ພໍ່ລຸງແດ່ລູກ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງຫັ້ນເດີ.
ສາທຸເດີ ທາງພໍ່ລຸງກັບແມ່ປ້າ ແມ່ປ້າທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ ໃຫ້ທາງແມ່ປ້າມີຄວາມສຸກ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີ ເດີນໄປທາງໃດຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ສາທຸ.
ສາທຸ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ. ທາງແມ່ເພິ່ນກໍໃຫ້ມາຄືກັນ ເພິ່ນໃຫ້ແມ່ ໃສ ຂອງແມ່ເຫ່ຍແລ້ວບາດນີ້ ເຮົາເອົາໄປມ້ຽນໄດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເອົ້າ ໃສຂອງແມ່ບາດນີ້ ໃສ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເບິດ ໂອ້ຍເນາະ ຄຸນລຸງເພິ່ນສາຝາກມາໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຫ່ຍຕົກໃຈຄະໂລດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເພິ່ນຝາກມານະ 3,570,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເທົ່ານັ້ນ ເພິ່ນນີ້ເພິ່ນວ່າໃຫ້ທາງສາວບຸນເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນເດີ ເພິ່ນ
ໂດຍ.
ສາວບຸນຍັງເຫຼືອຢູ່ 2,370,000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນ ທາງແມ່ກໍເພິ່ນໃຫ້ເປັນການໃຊ້ຈ່າຍນີ້ແຫຼະ ໂດຍ ຊື້ເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນແມ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກ່ອນອື່ນເນາະ ທາງສາວບຸນກໍຂໍ
ໂດຍ
ກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງຄຸນລຸງລຳພອນ ແລ້ວກໍຄຸນປ້າຕິກເນາະ ທີ່ເມດຕາສົງສານສາວບຸນ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ຂໍໃຫ້ບຸນຮັກສາເທວະດາປົກປ້ອງ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນທຳທຸລະກິດການງານໃດກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ລາບລື່ນເນາະ ສາທຸ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ.
ໂດຍ.
ສາວບຸນນີ້ກໍເຕີມນ້ຳມັນໄປຮັບຊ່າງນີ້ກໍ ທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ນີ້ ສາວບຸນກໍບໍ່ໄດ້ມາເກັບມາກຳດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕີມນ້ຳມັນໃສ່ລົດ ສົມມຸດວ່າເຕີມ 500,000 ນີ້ກໍໄດ້ສອງມື້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວບຸນຮັບສົ່ງຊ່າງເພິ່ນ ສາວບຸນແລ່ນລົດນີ້ມື້ລະ 142 ກິໂລ ແລ່ນຈາກບ້ານສາວບຸນຮອດບ້ານຊ່າງ ແລ້ວກໍມາຮອດນ້ຳຝົນ ຫຼົບໄປຫຼົບມານີ້ 142 ກິໂລ. ສາວບຸນເຕີມ 500,000 ນີ້ໄດ້ສອງມື້ ທີ່ຄຸນລຸງເພິ່ນໃຫ້ນີ້ກໍຊິໄດ້ຢູ່ອາທິດໜຶ່ງເນາະ ປະມານອາທິດໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນເດີນທາງໄກ ມັນກໍຕ້ອງເປືອງນ້ຳມັນ. ໂດຍ ສະເພາະນ້ຳມັນກໍປະມານອາທິດໜຶ່ງ ພໍໄດ້ຊື້ M100 ອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະເນາະ ມາຝາກຊ່າງ ທາງສາວບຸນກໍໄດ້ ເພິ່ນໃຫ້ຊີ້ກໍເຮົາກໍໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍເຕີມນ້ຳໝອກນ້ຳມັນເນາະ. ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ຍັງໃຫ້ສາວບຸນຢູ່. ເກັບໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບຸນກໍໄດ້ໄປເຕີມນ້ຳມັນ. ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບຸນກະຫຼັງຈາກມີແຕ່ເລື່ອງຮ້າຍໆເຂົ້າມາ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຍັງໂຊກດີທີ່ທາງຄຸນລຸງເພິ່ນມອງເຫັນ ເພິ່ນດີຕົນເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນວ່າ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ ເພິ່ນວ່າ. ທາງສາວບຸນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍມື້ນີ້ ກໍມີແຕ່ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊເນາະ ໃຫ້ທາງແມ່ປ້າພໍ່ລຸງ ແລ້ວກໍ FC ທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນສະເໝີມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຂໍໂຕລາພາຈາກພີ່ຈາກນ້ອງໄປກ່ອນເດີ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.